กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนตอนนี้ กำลังสิเมื่อส่งกิกกี้กับแก้มบุ๋มเมื่อโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
จักสิทันบ่ทันสวยแหละเนาะ ขึ้นลูกขึ้น
ว้าต้องกำลังเมื่อปะลุง รถกระเบรกบ่มีปะลุง
เบรกบ่มีแถมน้ำมันอีกเบิดแล้ว
ฮอด
ก็ค่ะ
อืม ตอนนี้ก็
อุ้ยอุ้ยรถผมรถผมมีเบรกมา โอ้ย ห้าคน โจตายเลยร้อยวันได้นี่ ตายเนาะ เพราะว่าคุ้มแห้งกว่าลูกมันคุ้มใหญ่ เฮ้ย หนาวสั่นหยอกหยอก
ตอนนี้ก็ฮอดทางแหวนบ้าน
ได้สิฮอดบ้านแล้วแน่เพียงบ้านแล้ว
แม่มีบ้าน แม่ ฮอดแล้วปะลุง แม่ฮอดแล้ว ยาย ยาย ฮอดแล้วปะลุง ผู้อยู่สวนผู้
เอ๊ะ
ห่วงซื่อๆพูนอยู่ในผู้ก็งามบ่งามผู้
เอ๊ะไปใหญ่จืด สีโบสีเบ
ผู้กล้าอันนั้น
เออเฮ้อ
อีแม่ ที่แรกนี่อีพ่อเอาอันอันนั้นมาใส่จะคือหายแล้ว
เออเออ เฮ้องามปานนี่แม่
มันนี่คือเอามาใส่ โอ้ยมันบ่ได้งามย้อนอันนี้ดอกเขาก็เอาฝุ่นอยู่ในคอกผมมาซักนี่
หอมนี่ปลาโถ ใส่จะงามปานนี่นะ ปลาพี่น้องเอ้ย เบี้ยมักปีกลายปานนี่แม่อันนี้ยังห่วงจะไปปลูกตอนใดพอปลูกได้ได้นี่ใด
นะนี่อยากได้ฝุ่นอยู่ในผู้กระนานหนึ่งผู้
แม่ มันพอปลูกแล้วยามนี่แหละครับปลูกนั่น
เดี๋ยวไปปลูกหน้าใต้มัน
ขุดขุดลงแล้วก็
โอ้ปลูกก็เฮ็ดได้ได
ส่ง้ฝุ่นส่งปุ๋ย
มื้อนี้นะสิออกไปจักสิบ
เออแม่ใหญ่จืดรับปลูก
โอนอยู่ในไซแม่
เอออีแม่
โอ
แม่แม่
้
เจ้าบ่ต้องเอาลงหน้าตอกหน้าใต้แม่เอ้ยเจ้าเฮ็ดเป็นอันนี้ปลูกนี่แม่
บอบอมันบ่ได้
ป้า
มันบวม
น้องมาสมาส่งฮอดแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเมื่อเลยลูกเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ได้แล้วยังทิ้งหนึ่งค่ะแม่สิเมื่อเลยเด้อ มาส่งแต่อยู่บ้านเนาะภาคหวยไปนี่จังเป็นโรงเรียนพี่น้องไกลเติบ แม่นไกลกว่าไปหน้าเฮาบ่เนาะกี้เนาะ
ใกล้กว่า
ไกลกว่าเนาะ
สำนักมันหอดทางเวหันเลย
เออ เออ
หอดทางของวางวางนี้ใช่วางอ่ะ
เออ หยิบยางคือลูกยันมันสิแปดโมงแล้วได้กี่เขาเฮียนจากโมง แน่บ่ทันได้หยิบยางเอาไว้ ไว้ไว้บุ้ม มาได้นางย่างมาเด้อ มาไหนสุเพิ่นย่างมาพี่น้องเอ้ยมาส่งยามมื้อเช้ายันบ่ทันเนาะเพราะว่ามาแต่บ้านก็สวยเลยเนาะ ก็เลยย่านสุเพิ่นบ่ทันโรงเรียน ก็เลย มาส่งฮอดภาคห้วยให้ย่างขึ้น ขึ้นไปก็ไกลเติบย่างขึ้นไปแต่ห้วยขึ้นไปก็ โอ้ไปแล้วซอกอันแงมแงมโอ้ น้องก็อ้องทงแหล่น้ำก้นเอื้อยบ่ ปัดข้ามเมื่อให้ย่างเมื่อเองสมมุติว่าโรงเรียนตอนแรงบ่ได้เข้า ก็ได้ย่างตากแดดเมื่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยง ย่างเมื่อกับน้องสองคน เพราะว่าหมู่เขาก็ขี่รถไฟผ่า ทงนาเขาเจ้าก็สิแล้วลายเลยพี่น้อง
คองมันหนามันมุ่นแน่เห็นใกล้ๆมันหนายาว
พี่น้องตอนนี้ฮอดเฮือนแม่ใหญ่จื้นกินข้าวก็อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิได้ต่าวเมื่อแล้วบัดนี้ สิเมื่อฮัก
สิได้เมื่อแล้ว
สิเมื่อหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหน้าไปแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่แล้วเนาะยังก็บ่หลายดอก
แม่ยังได้เครื่องให้ปะ
กายครึ่งแล้วเฮ้ยยังแจหนึ่งหรือสองแจ เมื่อวานเนี่ยเนาะพากันบุกจนหก
มันก็คนง่ายนะ
หกโมงเช้าพี่น้องเอ้ยจังได้ขึ้นเมื่อวานนี่ พวกมาเกี่ยวนะแม่น้องแก้มบุ๋มก็โอ้ยสิเพิ่นว่าใส่หญ้าตายเลยบ่เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าพากันหัวกวนกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากายเวลาเขาเจ้าเนาะสี่โมงนั่นถือว่าเขาเจ้าจะขึ้นแล้วสี่โมงครึ่งนะเจ้าพันแนวหลังแล้วหลังนะเมื่อวานนี่
นั่นแหละพี่น้า
อืม
สี่โมงเลยนะเลยลัง
<coughs>
ย่านนั่นน่ะ
ว้าวสี่โมงครึ่งนะพวกเคยเกี่ยวข้าวเนาะเขาขึ้นสี่โมงครึ่งเนาะคันสี่โมงครึ่งนะแม่นเขาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังโลด
เล็กบีบซิวอยู่ในนี่เป็นทางใดน่ะ เล็กยาวๆอีก
เข็มนะ
เออเค็มนั่นแหละ
มันเช้าบนนั้นพึ่งนอกไปนะ
อืม อืม ไปเก็บ
ไปซะไปขุดกบนะ ก็เขาอยากเกี่ยวขุดกูปีนะเขาได้
เออ
เขาได้
กบกระปี้เขาก็ยังได้
กะปีนี่ก็มีแต่ฮู้ฮู้หลายๆหนึ่ง หักย่านซุบเจ้าเมื่อยมันแดด
เข็มแทงนะ
พ่อใหญ่กับ
คุดเขาก็เอาเบิกแล้ว
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยากไปขุดกบพี่น้องเอ้ยเออบ่อยแต่ฮื้อเขาแล้วเขาก็ขุดโลดได้แต่ละปีน่ะ
อยู่กินน้ำโลกพ่อแม่เอ้ยจะเป็นมือเบือนเสีย
เออ
มึงเงินเงินกันบ่ก็ชื่อกบอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
มันนี่ก็บอกกินกบเนาะ
กบโลหนึ่ง โอ้ยห้าหกสิบพุ่นเด้อ
มีแทงกันได้
บ่ว่าว่าอย่าเหตุ
สิเฮ็ดหยังอะน่ะสิบีบสิว
คุดกับมามือกับมานั่งค้าปากข้างคนไหน
อืม
เฮ้อเฮ้อบางขายอีก
เอาสิเบิ่ง
หามันได้ซะก่อนเนี่ยเด้อจ้า
เจ็บแท้
พ่อใหญ่จอยก็กินกาแฟอีกพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วบ่กาแฟน่ะพ่อ
อุ้ยหมักคือไปช้างเลย
บ่ว่าเจ้าน่ะสิเบิดไวอะลี
บ่อยากกินกาหัวหาฉันบึ้งบึ้ง
บ่เราติดแล้ว ป้ามื้อเกี่ยวข้าวนั่น ส่งไปให้คนงานกินเนาะหลังจากเขากินเบิดแล้วก็ตัวเองไปจับกินเพราะว่าหัวใจสั่น จนข้าวน้ำก็จนบ่กินเลยมื้อนั้นน่ะ สั่นแฮงสั่นบึบๆเฮ็ดหยังก็จนบ่ถูกเด้อหัวใจสั่นแม่เป็นตาตายเนาะแม่เนาะ
ง่ายเป็นกระกายเหรอวะ
โอ้ยเต็งจนเหียสี
เออ
มันเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วใจ
บ่ไหวเด้
เอาหัวสมัคร
เหนื่อยก็หวังหวังแล้วใจ
เออ เมื่อยวับๆเขาโลด
นี่แล้ว
อืม
ถามหาส่งกระหม่อมก็ได้ละ
เห็นอยู่ไส
อันบ่ออก อ่ามันเป็นหูโป่งๆมันใหญ่นะเป็นคุมลง
สบายดีพี่น้อง
อืม
ทำอะไรไปใช้กับคือออกมาหน้าหาคู่งานพักก่อน
คนนั้นพักปลูกอยู่หน้าบ่
อืม
อืม
หาเด้อบ่ได้พูดนำเด้อเมื่อยเมื่อยเศร้า
ค่ะพ่อใหญ่แล้วบ่ขุดละเมื่อยมื้อนี้
ว่ากับคุกผู้เรื่องอยู่แล้วดินบอกใครคุกได้
<coughs> เออ ดินบ่แข็งก็พอขุดได้อยู่เนาะ
อืม
มันคิ้วให้แต่รับรับแล้วมันอยากนอน
ปู่เห็นหัวไอ้บอก
อืม
เอา
<laughs> อ่า ปีกายไปซื่นนี่
บ่พักลายนี่นะเป็นกระสอบ
แม่เนยจัดการเลยเฮ้ยเต็งผู้อยากเฮ้ยเฮ้ยเต็งผู้อยากปลูกกับกับข้าวโพดสาลี่เต็งยังบ่มีปุ๋ยได้เฮ้ยตัวมีบ่
ได้เงา ซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อไปโลบ่เฮ้ย
ทั้งหมด
ไปไปลงทุนซื้อเป็นสอบสอบละพันไป
โลแนวใด
เป็นเงินบาทกันหน่อย เราหกสิบหก
พี่กายก็หาทาง
โอ้ยปีนี้มันบ่ได้เด้อแม่เอ้ย
แล้ว โลละสิบสองสิบสามพันนี่แหล้ว
อืม จ้าว่าสิปลูกเครื่องปลูกของพังพี่น้องเอ้ยเผาเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำปลูกพอได้ให้ลูกโฮดพอได้ไปขายนะแม่เคียวนี่ ไป ไปขายเฮ้ยเฮ้ยพอแห้งแล้วเนาะไปขายกับกิกี้เนาะ
อืม
คันว่าเขาเสียของแม่เคียวเอามือหลัดปั๊บไว้ โอ้ยแม่เคียวกับจังบ่ได้เงินมานเลย
ยืน ยืนกงปะอย่างเงี้ย
อืมเรื่อง
เออ
นี่นั่งแบบนี้เพิ่นนั่ง
เออ นั่งได้ได้เฮ้ย นั่งได้ได้
นั่งเรื่องนั้นนี่ได้ถ้าเขาจะเอาอย่างนี้นี่นี่ได้นี่ก้มแบบนี้นะเอาแล้วนี่นะ
<laughs>
นี่มาได้เพิ่นว่าสบายดีพี่น้อง
เอามือหลัดไปเลย
เออหูหลัดทั้งหลัดทั้งยุ่มยุ่มแบบนั้น ยุ่มแบบนี้ในหลัดแบบนี้ในหลัด
<laughs> ย่อมกี่ซบไปอีก
อืมอะไรกันโอ้ยว่ะ
<laughs> โอ้
หักนะ
ยเด้อปานนี่เสียไปคนแข่งจะไปขายแข่ง ของแม่เนยพี่น้องเอ้ยกิกี้กับแกมบุ๋มเตรียมโลดปีนี้ แม่แม่เนยปลูกยังเขาก็สิปลูกน้ำนะให้ร้านไปขายน้ำ
เอ้ประธานคนน้อยยังสิไปอะไรยังวะ
เออ กิกี้แห่งว่าวอย่าหาวอยากไปน้ำแม่เคียวอยากไปน้ำแม่เคียวอยู่ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปนั่นไปเคี้ยวก็จะมาหาขอเขาได้
ส่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
ให้ปลูกก็ให้ลูกมาขายให้ลูกมาคั่วให้ยาเว้ย
เฮ้อ
ยกมือเว้ย
กับแม่มันนี่แหละสิคั่วเนาะ
บายเด้อพี่น้อง
แม่มันบ่คั่วสิได้ซั่นบ่
เออจิหน่อยซอยเรื่อยมากนี่กับเตี้ยมาคุณแถวแรกมาแรง
ฮะซึมโซเทศมาแรงนี่
นั่นอยากถือเลยนะ
โอ้ยมันบ่ไหวปานน่ะดอก
ว่าพอยังซื้อน้ำมันมาอยู่นะ
อืม
ถ้าสิปลูกมันกระโปะนะ มาปลูกแต่มันแต้งกับมันทั่วค่ะนะมันกระโปะจะมาปลูกอยู่พุทธมันยากขึ้นหน้าเด้
เออมันยาก
มันยากขึ้นหน้าถ้าแบบถ้าบ่ได้มาแบบมันสิยาก เลยไปอยากเป็นพลามาเคี้ยวลายแบบปลูกแต่
ให้ผัก